เว็บพนันอาชีพสุดฮิตตำรวจสายเทา บางคน ผบ.ตร.ว่ายังไง นายพลตำรวจตรีสายเทาเจ้าของเว็บพนันส่งลูกน้องอุ้มกระทืบแอดมินผบ.ตร.รับว่าตกใจมีพลตำรวจตรีเอี่ยวเว็บพนันส่งลูกน้องอุ้มกระทืบแอดมินสั่งเร่งรัดคดีย้ำหากผิดจริงฟันวินัยอาญาไม่มีละเว้นในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบ.ตร.กล่าวถึงกรณีหนุ่มแอดมินเว็บพนันออนไลน์ร้องถูกนายตำรวจยศพลตำรวจตรีเจ้าของเว็บพนันส่งลูกน้องอุ้มซ้อมทำร้ายร่างกายเรื่องดังกล่าวหลังจากมีการร้องเรียนจากเพจสายไหมต้องรอดแล้วเข้าพบกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.ไปแล้วก็ได้สั่งให้เร่งรัดดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาเนื่องจากมีข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการร้องเรียนเรื่องดังกล่าวซึ่งขณะนี้ได้รับรายงานว่าอยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลให้กับผู้ที่กระทำความผิดรวมทั้งตรวจสอบเรื่องเส้นทางการเงินของผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดส่วนจะมีการออกหมายเรียกหรือหมายจับเป็นหน้าที่ของคณะทำงานในการพิจารณาส่วนกรณีที่มีตำรวจยศพลตำรวจตรีเข้าไปมีรายชื่อพัวพันและเกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าวพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กล่าวว่าตนเองในฐานะผู้บังคับบัญชารู้สึกตกใจแต่ยืนยันว่าส่วนตัวไม่เคยรู้จักกับพลตำรวจตรีนายนี้มาก่อนและไม่เคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาในสายงานจึงไม่ทราบประวัติแต่ย้ำว่าหากมีพยานหลักฐานชัดเจนว่ากระทำผิดก็จะต้องดำเนินคดีเอาผิดทั้งทางวินัยโดยไม่ละเว้นแต่หากไม่ผิดก็ต้องให้ความเป็นธรรมผบ.ตร.กล่าวย้ำว่าคดีมาเก๊าแปดแปดแปดได้รับการรายงานความคืบหน้าโดยตนได้สั่งการไปแล้วให้ขยายผลต่อเนื่องถึงใครก็ต้องว่ากันไปตามนั้นไม่มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันหากมีหลักฐานถึงใครก็จะต้องดำเนินคดีอย่างแน่นอนทั้งนี้ได้สั่งกำชับทุกมิติในการดำเนินการเกี่ยวกับการพนันรวมทั้งการตรวจสอบเส้นทางการเงินเมื่อถามถึงกรณีที่ร้อยตำรวจเอกขับรถหรูระดับซุปเปอร์คาร์จะเป็นไปได้หรือไม่พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กล่าวว่าต้องตรวจสอบดูย้อนไปในวันที่ หก กุมภาพันธ์สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดพาผู้เสียหายหนุ่มวิศวกรเดินทางเข้ามาพบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.หลังจากถูกกลุ่มเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ทำร้ายร่างกายและโทรข่มขู่ซึ่งมีนายตำรวจยศพลตำรวจตรีเป็นเจ้าของเว็บเมื่อช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาผู้เสียหายเปิดเผยว่าตนเองทำหน้าที่เป็นโปรแกรมเมอร์ในการดูแลเว็บไซต์พนันเกี่ยวข้องกับเรื่องการเบิกถอนเงินและดูแลเซิร์ฟเวอร์ของเว็บพนันด้วยและเมื่อช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาถูกลูกน้องสองคนของพลตำรวจตรีอุ้มไปทำร้ายร่างกายในคาแคร์จังหวัดชลบุรีอ้างว่าทำให้ยอดตกซึ่งตนเองก็ไม่ได้เป็นผู้กระทำแต่ด้วยความเจ็บปวดและกลัวจึงยอมรับไปกระทั่งผู้ก่อเหตุยอมปล่อยตัวยังได้ขู่ว่าอยากจะตายเหมือนเพื่อนรุ่นพี่ที่ทำเว็บด้วยกันหรือไม่ทำให้ตนเกิดแคลงใจว่าเพื่อนตายจากอุบัติเหตุหรือสาเหตุใดสำหรับเว็บพนันที่ตนเองดูแลอยู่มีจำนวนสามเว็บมีเงินหมุนเวียนนับร้อยล้านบาทต่อเดือนและที่ตนเองทราบว่าตำรวจยศพลตำรวจตรีเพราะว่าเคยเจอหน้ากันมาถึงสามครั้งด้านนายเอกภพยังเปิดเผยว่าช่วงเช้าที่ผ่านมายังมีคนโทรไปข่มขู่แม่ของผู้เสียหายที่บ้านว่าให้หยุดเรื่องร้องเรียนไม่งั้นจะเดือดร้อนวอนผู้ที่ก่อเหตุให้หยุดการกระทำซะขณะที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบพบว่าผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจจริงและยังอยู่ในราชการส่วนจะกระทำผิดหรือเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์หรือไม่ต้องตรวจสอบในเชิงลึกอีกครั้งยืนยันต่อให้เป็นตำรวจจริงก็ไม่มีการปกป้องคนผิดและหากถึงแม้จะเป็นเพื่อนก็ไม่มีการละเว้นสืบจากข่าวรายงาน
ถึงใครก็ต้องว่าไปตามนั้นนะครับ ไม่มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ
โดยเฉพาะ
ขยายผลถึงใครนะครับ
โดยเฉพาะนายตำรวจมี
ใช่ครับ
มีรถแลมโบกินี่มีคอนโดเป็น
ถ้าถึงก็ต้องดำเนินการดำเนินคดีแน่นอนนะครับ
ตรงตรงนี้เรามีการกำชับเรื่องเส้นเงินไหมท่าน
ทุกอย่างนะทุกมิติอยู่แล้วนะครับ การดำเนินการเรื่องเรื่องพนันก็ต้องดูเส้นเงินอยู่แล้วนะ
เป็นไปได้ไหมฮะร้อยเอกมีแลมโบกินี่ในฐานะที่เงินเดือนก็สองหมื่นกว่าบาท
ก็ต้องตรวจสอบดูนะครับครับ นะครับ มีคำถามอื่นไหมครับ
ท่าน
ส่วนของ
ขออนุญาตเพิ่มเติมเรื่องของสตมค่ะท่านกรณีที่รองโจ๊กทำคดีอยู่ แล้วมันมีมากกว่าหนึ่งร้อยนายที่คาดว่าจะเข้าข่ายทำผิดเรื่องออกวีซ่าเอ่อเห็นว่าจะเอามาให้ท่านตรวจสอบความเรียบร้อยสำนวนในช่วงสัปดาห์นี้มีเข้ามาหรือยังคะ
ยังครับยังไม่ได้รับรายงานเป็นหนังสือเลยครับยังยังไม่ได้รับรายงานนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอได้รับรายงานก่อนแล้วกันนะครับ
แต่โดยเฉพาะคำสั่งที่ท่านมีการออกว่าการสืบสวนเรื่องข้อเท็จจริงโดยมิชอบกับพนักงานสอบสวนในการสอบตำรวจตมตรงนี้ความชัดเจนคืออะไรท่าน
เรื่องนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีการร้องเรียนผ่านทางทะเล ทางทะเลก็รายงานผมมาว่า ควรจะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ ผมก็เลยให้เขาเสนอรายชื่อมา แล้วก็ออกคำสั่งให้ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงไป ทุกเรื่องเมื่อมีข้อสงสัยอะไร ก็มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
ขยายความในส่วนของการที่สืบสวนโดยมิชอบเนี่ยแสดงว่ามันมีมูลใช่ไหมท่านถึงได้ตั้งกรรมการ
อ๋อไม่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 ทราบเลย เนื่องจากว่า ทุกอย่างเนี่ยเมื่อจเรเขาบอกว่ามีการร้องเรียนมาเห็นควรตรวจสอบข้อเท็จจริง ผมก็ได้สั่งการให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแค่นั้นเอง ยังไม่รู้ว่าจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ
แล้วในส่วนของคณะที่ท่านรองโจ๊กเป็นคนเป็นหัวหน้าคณะเนี่ย ในส่วนตรงนี้ท่านเป็นคนแต่งตั้งหรือเปล่าก่อนหน้านี้ฮะสืบสวนสอบสวนในเรื่องของคดีตม
คือเข้าใจว่าน่าจะ ใช้อำนาจของในฐานะของรองผบตรรับผิดชอบงานสืบสวนสอบสวนซึ่งเขามีอำนาจ ในตัวของอำนาจของการสืบสวนสอบสวนคดีทั่วไปได้อยู่แล้วนะครับ
แล้วในส่วนของพนักงานสอบสวนสามารถที่จะสอบตำรวจตมได้ไหม
ต้องไปดูตามตามรายงานอีกทีนึงก่อนนะครับ เพราะยังไม่ได้รับรายงานเป็นหนังสือนะครับ
หรือว่าผบต้องมอบต้องมอบอำนาจไปอีกทีหนึ่งในเรื่องของการที่จะเป็นพนักงานสอบสวนในสอบของตม
เรื่องนี้ผมเข้าใจว่าท่านรองโจ๊กได้ทำตามอำนาจของตัวเองที่ที่ได้รับมอบอำนาจในฐานะรองผบตรสืบสวนสอบสวนนะครับ
และในส่วนท้ายสุดแล้วเนี่ยคดีเนี่ยถ้าออกมาในลักษณะว่ามิชอบแล้วเนี่ยการสอบสวนของตมร้อยสิบนายเนี่ยเท่ากับเป็นศูนย์ใช่ไหม
คือเรื่องพวกนี้นะผมตอบให้ไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าผมยังไม่ได้ มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างชัดเจนนะครับ ทุกอย่างขอให้มีการใช้เวลาตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนะครับ
ภายในกำหนดสามวันที่ระบุในหนังสือตอนนี้ส่งเรื่องมาให้ท่านยัง
สามวันไหนนะ
สามวัน
สามสิบวัน สามสิบวันนะนะ
สามสิบวันส่งมาให้ท่านยังฮะ
หนังสือผมผมเสร็จไปแล้วนะเสร็จไปแล้วนะครับ
เสร็จไปแล้วใช่ไหม ตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้
ต้องรอผลการตรวจสอบนะครับ